วันที่แปดกุมภามีพวงประชาล้มตายทำไมผู้ก่อการร้ายถึงกลายเป็นพลทหารไทยมันไร้สินติดเมตตาลงมือฆ่าคนอย่างสาใจใช้ปืนกราดยิงทั้งยิงชายจิตด,ดับสลายไว้ชีไปหัวใจอำมหติตไม่คิดว่าถูกผิดพลาดคููบริสุทธิ์ชีวิตต้องถูกปิจจิตใจมันต้องตามเบนกรมอยู่ตามติดเพราะที่ตัวมันทำล้วนแล้วไม่มีสิทธิ์ชีวิตคนเราเขาก็รักตัวกลัวตายขอไว้อะไรแด่ผู้ที่จากไป มันเริ่มผิดเพี้ยนเพราะไม่เปลี่ยนแปลงแหล่งปัญหาและที่บ้านเมืองมันเป็นแบบนี้คนที่ต้องแก้คือใครนะลองนําไปคิดดูสักนิดก่อนที่มันจะเกิดอีกไม่ช้าเห็นบอกเลาจะทําทตามสัญญาให้มาฮาปีงี้ไม่พัฒนาปาก็ระบอกขึ้นก็ปลูกให้คนไทยถ้าปัญหามาเกินจะบานไลขนาดคุณทําผิดแต่ก็เป็นหงุดหงิดใส่และนี่เข้ามาอยู่ประคุ่ไว้อะไรแจกเงินทําไมใช้หน่อยก็ดีนะสมอง รือเพียงซื <mon> ้อใจด้วยการแจกเงินทองเคยหันไปมองท้องฟ้าที่ดูสว่างกระจ่างใสแต่แล้ววันนี้ทำไมไกลทำให้เราวุ่นวายประโยชน์คือกงกินประเทศสิทธิพิเศษคือทำลาย จนเริ่มเท้อใจต่อไปจะอยู่อย่างไรเราไม่ใช่เศรษฐีกินดีอยู่ดีมีความสุขทําได้แค่ลุกขึ้นยืนฟืนยิ้มทั้งที่ยังมีทุกมีเพลงเยอะกว่าผลงานชานานแค่แต่งทอนหูทุกที่ที่ไม่มีใครฟังคุณจะสั่งใครก็ได้ให้ไปติดคุกถึงยุคที่คุกต้องเลือกคนขังใครมีสตางก็หลอดไปส่วนใครที่ลุกมาสร้างผมวังก็ควรระวังตัวเอาไว้นี่เราที่เขาเรียกกันประเทศไทย นบอกเป็นเมืองประชาธิป่าได้ทำไมไทยแลมด์มันจะก้าวไม่สุดหยุดเดินกันเมินเฉยอเองมันจะกลัวสะดุดแต่งตั้งตัวเองเข้าเป็นวิรบุรุษสุดท้ายกลายเป็นโจรที่เอาำนาจมาชุดรู้สึกจะหน้าด้านจนคนเกลียดคนชังเหลือให้ประชาชนเพียงเกษตรสตังภาษีก็ขี่คอคนลำบากทุกวันปัญหาก็มีมากจนมันแก้ไม่ทันในหลักคำสัญญาที่เคยได้กล่าวไว้แค่พูดออกมาจากปากใครๆก็ทำได้หน้าไหว้หลังหลอกและมังส่วนใหญ่ประชาชนจะอดตายก็ไม่สนใจและปัญหาโควิดที่ยังคงระบาดทำไมหน่ากาก,กถึงได้ขาดตลาดสงสารบางคนที่ไม่มี ีโอกาสคุณหมอเขาก็ช่วยกันจนจะเป็นประสาทจากวันนั้นที่เฝ้ารอแต่ว่าเขายังไม่พอมันเจ็บช้ำที่ต้องทนกับปัญหาที่มืดมนอยากจะหนีไปให้ไกลจากอำนาจผู้นำไทยใครจะรู้โชคชะตาบริหารเสียเวลาทไมไท ่สุอยู่เดินกันเมือนเฉยเมันที่กลัวสะดุดแต่งตั้งตัวเองเข้าเป็นเวลาุรุษสุดท้ายกลายเป็นโจท,ที่อ,อมหน้ามาชุดรู้สึกจะหน้าตาจนคนเกลียดคุนช่างเหลือให้ประชาชนเดือดเกษตรตางค์ภาษีก็ขี่หอคนลำบากทุกวันปัญหาก็มีมากจนมันแก้ไม่ทันในหลักคำสัญญาที่เคยได้กล่าวไว้แค่พูดออกมจาจากปากใครๆก็ทำได้หน้าไหวหลังหลอกและมั่งส่วนใหญ่ประชาชนจะอดตายก็ไม่สนใจและปัญหาโควิดที่ยังคงระบาดทำไมหน่ากลถึงไึ้ขาดตลาดสงสารบางคนที่ไม่มีโอกาสคุณหมอเขาก็ช่วยกันจนจะเป็นประสาท